สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับในเกม One Punch Man นะครับ จะเห็นนะครับว่าตอนนี้มีกิจกรรมใหม่มาครับนั่นคือกิจกรรมฤดูใบไม้ผลินะครับ หลายคนอาจจะถามพี่ว่า จะเลือกซื้ออะไรดี ในร้านใช่ไหมครับอันดับแรกพี่แนะนำก่อนนะครับว่าอย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับสังเกตไหมครับ กิจกรรมแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะมีเห็นไหมครับ สะสมแลกภาพใบไม้ผลิ2ครั้งวันที่นี้ที่ระลึกฤดูใบไม้ผลิสะสมเปิดสุ่มรางวัล10ครั้งพี่แนะนำครับ กิจกรรมพวกนี้มันจะมีเกือบทุกวัน แนะนำว่าให้ค่อยๆค่อยๆใช้ไปครับทำผ่านเฟซไปก่อนจนกว่าจะถึง วันสิ้นสุดนะครับเห็นไหมครับเราดูนับถอยหลังถ้าเราไม่มั่นใจกลัวลืมนะครับเราก็ใช้ให้หมดก่อน1วันแค่นั้นเองครับเพราะพี่ก็เคยพลาดนะครับลืมครับลืมดูวันครับ ของมันจะหายนะครับอันนี้แล้วมันเปลี่ยนเป็นเงินไอ้ของที่เราจะไปแลกเราต้องแลกก่อนวันสุดท้ายนะครับ แต่ระหว่างนี้เราแลกทยอยแลกได้นะครับหลายๆกิจกรรมบางทีมันก็น่าปวดกะโหลกสำหรับผู้เล่นนะครับคือจะให้ซื้อทันทีก็ไม่ได้ครับต้องแบ่งซื้ออะไรครับ เหมือนถ้าคนวางแผนไม่ดีก็อาจจะต้องเติมเอาเงี้ยแต่ถ้าเราเป็นสายฟรีเราเล่นวางแผนเราก็ค่อยๆซื้อไปครับอย่างเงี้ยอ่ะพี่ซื้อกำลังไป2ครั้งแล้วนะครับ คราวนี้ก็เหลือแค่ไปซื้อ สะสมแลกใบไม้ผลิ ระลึกฤดูใบไม้ผลิ เปิดสุ่มรางวัลอ่ะเดี๋ยวเราไปดูครับ วันนี้เราก็ซื้อ2ชิ้นถามว่าถ้าเป็นพี่พี่จะเลือกซื้ออะไรก่อนครับ ไม่ต้องคิดให้ยากเลยครับ ตั๋วอัญเชิญเฉพาะก่อนแน่นอนครับ เดี๋ยวไม่รู้มันนับเป็นครั้งหรือเปล่าพี่ซื้อทีละอันละกัน เกี่ยวโดนอยู่เหมือนกัน เห็นไหมครับ เราไม่ต้องรีบซื้อนะครับ เดี๋ยวมันพอหลังๆเดี๋ยวพอมีกิจกรรมมันให้ซื้อเพิ่มอย่างนี้เราจะไม่พอซื้อครับ ให้ซื้อแค่เท่าที่กำหนดไปก่อนครับแล้วเราก็ไปเอาสุ่มมันให้สุ่ม10เราแค่สุ่มแค่10เป็นก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ แล้วพอวันสุดท้ายเดี๋ยวเราค่อยมาเหมาทีเดียวก็ได้นะ ถ้าถามความเห็นพี่นะครับอันนี้ ครับโอเคครับ หลายคนถามพี่ว่าแล้วจะซื้ออะไรในร้านค้าดี ถ้าของเป็นซากุระที่พี่แนะนำอันดับแรกเลยนะครับก็จะเป็นอ๋อพี่ซื้อไปแล้วนะครับเมื่อกี้ก็คือ ตั๋วอัญเชิญเฉพาะนะครับ ไล่ตามความสำคัญมาเลยนะ แล้วพี่มองที่ว่าน่าจะซื้อคือกำหนดวิจัยคอลองมานะครับ แล้วก็เป็นพวกการอัพดาว หลายคนอาจจะบอกเอาพี่แล้วโปรไฟล์ฤดูใบไม้ผลิไม่เอาเหลือถ้าเหลือก็เอานะครับ แต่ถ้าส่วนใครอันนี้ครับหีบเลือกเฉพาะ SR ถ้าบางคน ไม่ได้ใช้ก็เลี่ยงได้นะครับถ้าเราไม่พอจริงๆเพราะถามว่ามันใช้ค่อนข้างเยอะนะแต่ถ้าพอก็ซื้อก็ได้ครับก็ดีนะ เพราะว่ามันใช้เยอะอันเนี้ยหลายคนแล้วแต่ว่าเราเก็บได้มากได้น้อย แต่ถ้าไม่ได้ถ้าเก็บได้น้อยพี่แนะนำแรกๆเลยครับ ตัวอัญเชิญเฉพาะก่อนเลยเพราะว่า มันเอาไปใช้ซื้ออาวุธ3ดาวของพวกตัวดำได้ครับมีประโยชน์แน่นอน แล้วพี่มองถ้าว่าถ้าเหลือจริงๆก็อาจจะเป็นการอัพดาวก็ได้แต่ถ้าเราแบบเหลือเยอะ ก็อาจจะเป็นกำหนดวิจัยคอหรือหีบเลือกเฉพาะ SR ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เรา แต่ถ้าเราชอบเป็นแบบ สะสมชุดโซนิกเนี้ยก็สามารถแลกซื้อตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ถ้าใครอยากมีโปรไฟล์สวยๆใช้ก็เป็นโปรไฟล์ฤดูใบไม้ผลิก็ได้ครับอันนี้มันแล้วแต่นะถ้าถามพี่แล้วแต่ผู้เล่นส่วนใครถ้าขาดแบบ ตัว supply อะไรจะซื้อก็ซื้อได้ครับขึ้นอยู่กับว่าเราเก็บได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าครับอันนี้นะถ้าถามความเห็นพี่นะ โซนด้านหน้านี่จะดีหมดเลยครับ แต่โซนด้านหลังพี่ว่าไม่จำเป็นมั้งถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาก็ได้ครับแต่หลักๆที่เราควรเอาก่อนนะครับตัวอัญเชิญเฉพาะ การอัพดาว ที่พี่จะแนะนำนะครับ ส่วนถ้าเราชอบโปรไฟล์ก็เอาโปรไฟล์ก็ได้ถ้าเราไม่พอจริงๆแต่ถ้าเราพอพี่แนะนำเป็นวิจัยคอก่อนครับแล้วค่อยมาเก็บโปรไฟล์ก็ได้นะแต่ถ้าเราดูแล้วไม่น่าถึงคอวิจัยเนี่ยเก็บได้ไม่ถึงคอวิจัยพี่ก็แนะนำครับ ซื้อโปรไฟล์ อย่างที่บอกครับ อย่ารีบซื้อให้หมดภายในวันเดียวนะครับเพราะว่ามันมี quest ครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อของเกลือๆอย่างชิปประวัติหรือหีบสุ่มตำรา skill ครับถ้าเราไม่เผื่อ quest นะครับเพราะมันก็แจกมี quest ทุกวันนะครับ ในส่วนของใบหลิวส่วนที่หน้าเอามาแลกหลักๆก็พี่ว่าคล้ายๆกันนะไม่ต่างกันนะครับ ก็เป็นตัวอัญเชิญจำกัดเวลาเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนต้องเอาอยู่แล้วแหละ ลองมาก็เป็นการอัพดาวนะครับเพราะว่าจำเป็นต้องใช้แน่นอนทุกคนบางคนหาแทบจะไม่พอกันเลยนะครับ แล้วก็เป็นถ้าเป็นเหลือเยอะแนะนำว่าเป็นกำหนดวิจัยโซก็ได้ครับ แต่อันนี้พี่ไม่แนะนำนะครับหีบเลือกโซปลุกตื่นนะครับบางคนบอกมีประโยชน์บอกน้องลงฝึกพิเศษน้องก็ได้แล้วครับ มันไม่จำเป็นต้องเอาเลยไอโซปลุกตื่นเนี่ยมันไม่ใช่ชิ้นส่วนสากลนะครับดูดีๆนะครับ เลือกโซนะครับสีชมพู ชิ้นส่วนสีชมพูครับซึ่งน้องสามารถลงฝึกพิเศษเอาตัวนั้นไปลงก็ได้แล้วครับพี่มองว่าไม่จำเป็นเลย หลายคนบางคนบางช่องรีวิวบอกจำเป็นพี่ว่ามึงจะจำเป็นทำไมวะเนี่ยมึงลงฝึกพิเศษก็ได้แล้ว เปลืองด้วยครับ ถ้าเป็นเรื่องนี้แนะนำเป็นกำหนดวิจัยโซจะดีกว่าอีกนะ ส่วนถ้าคนอยากมีกรอบสวยๆไว้ใช้ก็เลือกกรอบด้วยก็ได้ครับแต่ถ้าเหลือจริงๆก็เป็นพวกนี้ก็ได้ครับกล่องนักประดิษฐ์ได้ นอกนั้นแล้วแต่น้องเลยครับ ถ้าขาดน้องขาดไอตัว supply อัพดาวน้องก็สามารถซื้อได้นะ นอกนั้นแล้วแต่น้องนะครับส่วนที่เหลือพี่มองว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนะครับ คือถ้าถามมันบอกว่าจะให้สรุปเป๊ะๆเลยมันแล้วแต่งบของคนที่ได้ครับอย่างถ้าพี่งบเยอะพี่ก็ซื้อแต่หลักๆพี่จะซื้อ พวกตัว มันจะมีในส่วนของที่พี่เลือกก่อนสังเกตครับพี่ก็จะเลือกก่อนเลยตั๋วอัญเชิญเฉพาะเพราะอะไรครับพวกนี้มาซื้อได้จำกัด แล้วก็ตั๋วอัญเชิญจำกัดเวลาครับพวกนี้จะซื้อได้จำกัดนะครับแต่น้องสังเกตครับของอย่างอื่นเนี่ยขึ้นกับกำลังทรัพย์น้องน้องสามารถซื้อได้อยู่แล้ว แต่บางคนถ้าหาได้น้อย ก็ควรจะมีอย่างการอัพดาวเนี่ยถ้าน้องเปิดดวงไม่ดีพี่แนะนำว่า ซื้อไปก็ไม่เสียหลายครับ เดี๋ยวนี้มันมีจุดแรกได้หลายจุดครับ ส่วนนี้พี่ก็ผ่านไปแล้วนะครับที่ว่าที่พี่ทำช้าว่าพี่ต้องไปผ่านด่านดูครับ พี่น่าสันนิษฐานว่าภารกิจอันนี้ นะครับกิจกรรมเนี่ยครับกิจกรรมภารกิจนี่ครับ ผ่านด่าน perfect ถนนซากุระสุดขีดด่านหนึ่ง น่าจะเป็นต้องผ่านโดยกด auto เอาครับซึ่งพี่มองว่าแม่งมึงเลือดมึงเยอะขนาดเนี้ยถ้ามึงไม่ใช่คนพลังสูงๆนี่มันฆ่ายากจริงๆนะ ขนาดพี่พลัง2 ล้านเนี่ยพี่ต้องกดเองครับ ไม่งั้นบางทีก็ไม่ตายนะครับบอสบางตัวก็ไม่ตายเพราะเลือดเยอะชิบหายเลยไม่รู้จะเยอะไปไหน ของพี่นี่ผ่าน perfect นะครับแต่ว่า ไม่ได้ auto ครับบังคับเอา ผ่านแบบไม่ตายนะครับแต่มันไม่ขึ้น perfect ให้นะครับเราต้องผ่านแบบ auto อย่างเดียวให้สันนิษฐานนะ พี่ก็ไม่เข้าใจนะไอ้โหมดปัญญาอ่อนนี้มึงจะตั้งมาทำหาเลยวะ ผ่านแบบ perfect แล้วถามบางคนพลังเขาไม่พอเงี้ยแต่เขาสามารถแบบบังคับเองได้ให้ผ่าน perfect ได้แต่ดันเสือกงั้นต้องมานั่ง auto แล้วบางคนเขาไม่มีตัวดีๆเงี้ยอย่างของพี่ที่พี่ใช้เซตในทีมนี่ครับเดี๋ยวพี่ให้ดูนะ แต่มันผ่านช่วง2ช่วงแรกอะ auto ได้อยู่ใช้ทีมนี้เลยก็ได้หรือถ้าเรา อยากให้มันแรงขึ้นก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ครับ คือ skill หมู่ครับสังเกตลำดับการออกให้ดีนะครับ เพราะว่าไม่งั้น มันจะเคลียร์ไม่หมดครับ โอ้ยเมื่อก่อนที่ตอนเล่นไม่มีคอจักรพรรดิเด็กนี่ก็เหนื่อยเลยนะครับเดี๋ยวนี้พอมีคอจักรพรรดิเด็กแล้วก็มีโกเกสึโกริบาสนี่ช่วยได้เยอะครับ ว่าใช้โกริบาสเปิดก่อนเพื่อ boost 30 damage นะครับ ชุดที่พี่ใส่ให้โกริบาสมันจะเป็นอย่างที่พี่เคย รีวิวไว้แล้วนะครับเป็นโจมตี อัตรา critical นะครับ นี่พี่ก็เพิ่งไปสุ่มจากร้านมาได้เป็นสีม่วงโจมตีอัตรา critical พี่ก็รีบเอามาใส่เลยครับ ไม่รีรอที่จะใส่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับโกริบาสมัน skill มันเนี่ย ต้องเน้น critical เป็นหลักนะครับเพื่อจะให้ติดพิษได้มากที่สุดแต่พี่ยังเพิ่มความสามารถของมันด้วยการใส่ชุดเดทครับ เพิ่มประสิทธิภาพให้มันติดพิษได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูรีวิวคร่าวๆดูก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่จะลองให้เล่นระดับ2ดูก่อนเนาะจะได้รู้ว่า มันถ้า auto ได้ไหมระดับ2เนี่ยจริงๆ auto ได้นะ3ก็ได้แต่ว่าต้องลุ้นดวงจริงครับคือกูไม่เข้าใจว่ามึงจะให้ auto ได้ยังไงวะในเมื่อแม่งเลือดจะชิบหายถ้ามึงไม่ใช่คนสายเติมเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ลอง test ให้ผ่านดูก่อนก็ได้ คือมันก็ auto ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่า auto ยังไงแต่จริงๆอ่ะถ้าจะเอาแบบให้โดน combo แรงจริงๆอ่ะมันต้องเอา เด็กมาไว้ตรงข้างหลังนะครับเดี๋ยวพี่สาธิตให้ดูแล้วกันแต่คราวนี้มันจะไม่ได้ buff ของโกเกสึไงความต้านทานรอบๆเนี่ยเพราะเอาโกเกสึมาไว้ข้างแทน เดี๋ยวเราไปลองตีดูก็ได้ว่าตีได้ไหมเดี๋ยวไปสาธิตนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น auto แล้วนะ ก็เขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามึงจะ เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยนะครับ อย่างโกลิบาสที่ใส่ชุดเดทครับถ้ามันมีเบิ้ลโอกาสติดพิษไหมครับมันก็จะติดที่ตัวหลังนะครับ เด็กดอกพี่ก็ใส่เป็นชุดเดทเหมือนกันนะครับ แต่เนี้ย พี่จะให้โกลิบาสไป buff ก่อนนะครับเพื่อเพิ่มพลังโจมตีเห็นไหมครับโกเกสึนี่ก็ไม่ได้เบานะครับแรงเอาเรื่องเลย ก็ยังมีคุบุกิปิดท้ายก็คือเรียบอะครับ แต่พี่มองว่าถ้าคนไม่มีคอเด็กเหนื่อยนะครับเล่นด่านพวกนี้ เห็นไหมครับถ้าใส่ชุดเดทมันช่วยได้เยอะนะครับ คือใช้โกลิบาสเปิดก่อนครับยิ่งเป้าหมายติดพิษมากเท่าไหร่ skill ก็ยิ่งแรงเป็นเงาตามตัวเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ มันสามารถใช้ผ่านได้ง่ายนะแต่พี่มองว่า คือถ้ามึงแบบ จะให้แบบเอาไอตัวอะไรเข้ามาเพิ่มโบนัสถ้าเราไม่ผ่านแบบ perfect เห็นไหมครับมันจะขึ้นว่าผ่าน perfect ให้นะครับ พี่มองว่าแม่งแบบโหมดนี้ปัญญาอ่อนมากอะมึงน่าตัดออกไปเฮ้ยไอผ่าน perfect มึงเนี่ยคือถ้าคนไม่ได้พลังเยอะจริงๆบางทีเขาก็ต้อง auto ไม่ได้ครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นผ่าน perfect นะครับถ้าเปิด auto พี่มองว่ามึงหมดจังไรมากเลยโหมดนี้ คิดได้ไงวะ กูไม่เข้าใจจริงๆ คือแม่งเหมือนหมดทำมาอวยคนพลังเยอะครับซึ่งถ้าเราใส่สายฟรีเนี่ยบางทีมันก็เหนื่อยจริงๆนะ โอเคครับยังไงว่ารีวิวกิจกรรมครั้งนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ความรู้สำหรับใครหลายๆคนนะครับ บางคนให้พี่มาสรุปพี่บอกมันยากครับเพราะว่าหนึ่งแหละ แต่ละคนต้องการของไม่เหมือนกันแต่หลักๆที่พี่บอกเลยก็คือตั๋วอัญเชิญเฉพาะกับ ตั๋วอัญเชิญจำกัดเวลาเนี่ยทุกคนต้องเอาอยู่แล้วแหละ ส่วนรองมาควรจะเป็นการอัพดาวนะครับถ้าเรามีปัจจัยน้อยจริงๆได้เก็บชิ้นส่วนได้น้อยหรือเราไม่ได้สะสมกระป๋องพลังงานไว้มากพอครับ ส่วนที่เราถ้าเราเหลือจริงๆเราจะเลือกที่แนะนำเป็นพวก กำหนดวิจัยโซกำหนดวิจัยคอก็ได้ครับ แต่ถ้าเราไม่ถึงจริงๆ800แล้วพี่ก็แนะนำว่าเป็นกรอบก็ได้หรือเอาเป็นชุดก็ได้ครับ ส่วนนี้อย่างที่บอกครับโซปลุกตื่นไม่ต้องไปเอานะครับเราฝึกพิเศษเราก็ได้อยู่แล้วครับเหลือด้วย แต่ส่วนถ้าใครแบบเล่นเก็บกระป๋องพลังงานมาเยอะจนเหลือพี่ ก็สามารถเลือกหีบเลือกเฉพาะ SR กันได้นะครับแต่คราวนี้พี่มองว่าคอจีนัทแม่งไม่ได้เรื่องเลยถ้าเอาเป็นปิ่นกระดิ่งจะดีกว่านะ ถ้านี้ถ้าให้พี่รีวิว แล้วส่วนถ้าใครยังเหลืออีกก็ อาจจะซื้อเป็นนี้ก็ได้ตัว supply อะไรหรือ ตัว supply up down ก็ได้ เพราะว่าพี่ไล่มาตามความสำคัญนะ เพราะว่าของพวกนี้มันใช้มากกว่าอย่างไอหีบแผ่นเงี้ย น้องไปแข่งพวก ท้าดวล real time น้องก็สามารถได้รับเหมือนกันนะครับ แถมเป็นระดับ4นะครับ ซึ่งพี่มองว่าไม่จำเป็นเลย ไอ้นี่แถมราคาตั้ง190ถ้าเราไม่เหลือจริงๆ เราแนะนำว่าไม่ใช้ดีกว่า ไปซื้อเป็นพวกไอตัว นี่ดีกว่า พวก supply up down หรือ supply อะไรดีกว่า เพราะว่ามันใช้น้อยครับ แล้วน้อง คืออย่างที่บอกครับ บริหารจัดการดีๆนะครับ เพราะอย่าลืมว่าถ้าเราตะบี้ตะบันซื้อเลยเห็นไหมครับ ภารกิจบางทีมันก็ติงตองนะครับ เห็นไหมครับ ให้เปิดสุ่ม10ครั้งซื้อของ2ครั้งอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราใช้วันซื้อวันแรกหมดโดยไม่ได้ดูภารกิจนี่เราก็ซวยเลยนะครับ พี่ก็เคยซวยมาแล้วครับ ก็เลยเล่าให้เป็นประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ซึ่งพี่มองว่าคลิปวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ในการทำกิจกรรมครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใคร อยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ พี่ก็เข้ามาดูเรื่อยๆอยู่แล้ว วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโชคดีทุกคนครับ